ครับวันนี้ก็ ซื้อของมาใหม่หนึ่งอย่างนะครับคือ Pocket Wi-Fi นะครับ ZMI นะครับก็คือเป็นลูกๆของพวก Xiaomi นะครับ ก็อันนี้นะครับมันจะเป็น Powerbank ได้ด้วยในตัวมัน พิเศษมากเลยก็ปล่อย 4G นะครับเป็น Powerbank ด้วยในตัวนะครับมีอยู่หมื่นมิลลิแอมนะครับก็ถ้าเป็น Pocket Wi-Fi ตัวอื่นมันจะไม่ค่อยได้นานนะครับแต่อันนี้ที่เลือกมาเพราะว่ามัน 10,000 มิลลิแอม เป็น Powerbank ในตัวคือเวลาใครพกไปไหนอย่างพวก iPad อย่างเงี้ยครับ ก็ iPad Wi-Fi เงี้ยก็เสียบเข้าตัวนี้แล้วก็ได้เลยถ้าแบตจะหมดแบต iPad จะหมด ก็ให้เสียบได้นะครับชาร์จได้ สำหรับตัวนี้นะครับราคาก็อยู่ที่ประมาณ 2,000 นิดๆนะครับ ก็จะมีรูใช่ลูกจะมีรูนี่นะครับรูเสียบเดี๋ยวก่อน มีสายสายเป็นแม่เหล็กนะครับ เดี๋ยวเลื่อนปุ๊บ โอ้อันนี้มีสายสำหรับเข้าและออกนะครับนี่ถ้าจะชาร์จตัวนี้ก็ใส่เข้าไปในนี้ แต่ไม่มีอะแดปเตอร์ให้นะครับตัวนี้ ก็รีวิวตามจริงนะครับ ถ้าเวลาจะชาร์จกับมือถือนะครับก็เป็นนี้ แต่อันนี้จะเป็นหัว แบบเก่านะครับไม่ใช่ Type C นะครับก็น่าเสียดายนิดนึง ต่อไปมันจะมีตรงนี้นะครับไว้สำหรับใส่ซิม แล้วก็อันนี้นะครับจะใส่ซิมก็ใช้เข็มจิ้มซิม ปั๊บกดลงไป แล้วออกมา ปึ๊บ แล้วก็ใส่ซิมนะครับ ผิดด้านนะครับตอนนี้ นี่ด้านนี้นะครับ ถูกแล้ว แล้วก็ใส่ซิมเข้าไป ใส่ได้ซิมเดียวนะครับ แล้วก็กดไปแน่นปัก ก็ต่อ ก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็เป็นน้ำหนักเบาใช้งานได้ดี อันนี้ก็จะเป็นชื่อ Wi-Fi นะครับแล้วก็รหัสนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะลองต่ออ๋อนี้มีปุ่มเปิดปิดนะครับนี่อาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับ เรากดไปนี่ แบบ แล้วก็ตัวปล่อยนะครับสัญญาณ Wi-Fi ก็จะ ขึ้นเป็นสัญญาณให้นะครับแป๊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 บนี้นะครับ ก็ขั้นแรกเดี๋ยวลอง ต่อกับใช้มือถือต่อนะครับ สำหรับความเร็วเนี่ยก็ อยู่ที่อินเทอร์เน็ตที่เราเลือกใช้นะครับ นี่นะครับ พอเข้ามาตรง Wi-Fi แล้วก็จะเห็นนี่นะครับ ZMI 679 นะครับ รหัสนะครับก็ใส่ที่มันอยู่ข้างเครื่องนะครับ 7 5 1 1 5 1 นี่นะครับ แค่นี้ก็ได้แล้วนะครับ ง่ายมาก นี่นะครับ เมื่อต่อแล้วมันก็จะมีไฟกระพริบกระพริบอย่างนี้นะครับ ต่อได้นะครับเห็นเขาบอกต่อได้สูงสุด 8 เครื่องนะครับ แล้วก็อยู่ได้เป็นวันนะครับ แต่ผมก็ไม่เคยลองหรอกครับ แล้วก็ในขณะปล่อยนะครับ ก็ยังชาร์จแบตให้เครื่องอื่นได้ด้วยอีกนะครับ นี่คือข้อดีที่ผมซื้อมาเลยนะครับ ก็สุดยอด นี่ครับ สมมติว่าเราแบตหมดเราก็ เล่น Wi-Fi ไปด้วย แล้วก็ชาร์จแบตให้เพื่อนด้วยได้นะครับ นี่มันก็จะขึ้นไฟกระพริบที่เราใช้งานอะไรนะครับ ก็สำหรับตัวนี้ ในราคา 2,000 นะครับ ผมว่า สุดยอดนะครับ ก็ดีนะครับ แนะนำนะครับ ถ้าใครชอบคลิปที่เกี่ยวกับการซื้อของนะครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้นะครับ ก็จะได้ไม่พลาดนะครับ ผมซื้อของอะไรมาผมก็จะมาบอกนะครับ เผื่อใครกำลังหาของอยู่นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ